ครับเจอนิทรรศการจำหน่ายรถยนต์ครับ น่าจะเป็นรถยนต์ที่เป็นมือหนึ่งด้วยมือสองด้วย คล้ายๆกับประเทศไทยครับ ที่เขามีการจัดแสดงรวบรวมในหลายๆแบรนด์ครับ แต่ผมเห็นก็ยังเป็นโมเดลที่ใหม่แล้วก็มีโมเดลเก่าด้วย ก็น่าจะผสมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาพร้อมๆกันครับ ครับตอนนี้มาชมรถ ด้านล่างกันนะครับ ราคารถมือสองที่นี่อย่างเช่น BMW ก็ราคาประมาณ4ล้าน แต่ถ้ามือหนึ่ง5ล้านกว่าบาทครับ นี่คือ BM Series 2 นะครับที่เป็นเหมือนกับ7ที่นั่ง ในไทยเนี่ยขายอยู่ประมาณ 800,000 900,000 ที่นี่ขายมือสอง4ล้าน ราคาค่อนข้างสูงครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ ภาษีด้วยอะไรด้วยนะครับ ประเทศสิงคโปร์เขาต้องการ เรียกว่า ควบคุมไม่ให้มีรถบนถนนมาก อันนี้เป็น Honda Freed ครับ ถ้ามาดูแบรนด์ Mercedes-Benz นะครับ เป็น GLC GLB ราคามือสองนะครับ5ล้านกว่าบาท โอ้แพงมาก ราคาค่อนข้างสูงครับ อันนี้ GLB นะครับ GLB 5ล้านกว่าบาทเหมือนกัน ถ้าเป็น GLA ก็เกือบ5ล้านครับ เหมือนเขามี3คันในสต็อก แต่เขาก็ขายหมดครับ4ล้านกว่าบาท5ล้าน รู้สึกว่าจะมี E-Class ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดู E-Class ผมเดาดูว่า ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า5ล้านครับ6ล้านกว่าครับ ของ SG Car Choice ครับ ถ้า BMW X1 เมืองไทยเนี่ย ขายมือสองอยู่ประมาณล้านหนึ่ง ที่นี่ขาย5ล้านครับ มือสอง เขาจะบอกว่ารถยนต์เนี่ยผ่านการจดทะเบียนมาแล้วนะ ตอนวันที่31พฤษภาคมปีนี้ ก็ใช้มาประมาณ4เดือน เหมือนพิธีกรเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามคัดสรรรถที่ ไม่นานมากนะครับ ก็คือประมาณปี 2 ปีมาขาย นี่คือ BMW Series 1 ซึ่งเมืองไทยไม่ได้นำเข้าเป็นแบบแฮชแบ็กนี้มาขายแล้ว นะครับ เป็น แบบซีดานอย่างเดียว ซีรีส์ 1นี้ก็ ประมาณ 4 ล้านกว่าบาท ออกใหม่ก็เกือบ 5 ล้าน โอ้โห แพงมาก BMW ที่สิงคโปร์ ราคาดุจริงๆครับ เขาก็สวยอยู่นะครับ มี ฟังก์ชัน เหมือนกับที่ไทยฮะ เหมือนเลยเป็น generation เดียวกันครับ รถยนต์ญี่ปุ่นก็มีนะครับ ดูอย่าง Camry เนี่ย Camry ในสิงคโปร์โอ้โหราคาดุ ดุยังไงครับ มาดูราคา Camry ไม่น่าเชื่อฮะราคา Camry ออกใหม่เนี่ย5 ล้าน มือสอง4 ล้านครับ ท่านใดที่มี Camry อยู่ที่บ้านนี่ คุ้มไปเลย อยู่ที่สิงคโปร์นี่แพงมาก Honda Freed ที่นี่เป็นโฉมใหม่ สวยสวยอยู่ครับ เหมาะเป็นรถครอบครัว เขาบอก 10 year warranty เนี่ยเด็กๆ แล้วก็อันนี้ Honda Fit น่าจะเป็นแจ๊ส ของญี่ปุ่น เมืองไทยไม่มีขายแล้วครับ อันนี้ผ่อนเดือนละ 25,000รถญี่ปุ่น โอ้โห ดุมากราคา เทียบราคาง่ายๆกับรถยนต์ญี่ปุ่นในไทย อย่างเช่น HRV แล้วกันนะครับ HRV ที่นี่เนี่ยก็ราคาแพงอยู่ HRV ราคา 4 ล้านฮะ รถใช้มาแล้วเกือบปี ก็ถือว่า หลายๆรุ่น ก็ ราคาสูงมากพอสมควรเลยครับ
Seven-seater CLB. 219.
อันนี้ผมเคยพาไปเยี่ยมชมที่ Mercedes-Benz สิงคโปร์แล้วนะครับ ไปดูในคลิปเก่าๆได้ครับ แต่อันนี้เป็นรถมือสอง GLA แต่ในไทยมีขายเหมือนกันครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากสำหรับราคารถมือสองอยู่ที่ไทยคุ้มไปเลยครับถูกมาก อยู่ที่สิงคโปร์นี่ เงินเดือนดีก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายสูงครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ เขาน่าจะจัดอยู่หลาย ๆ ที่นะครับ เราลอง search ดูถ้าใครมาช่วงไหนอยากมาชมรถยนต์มือสองก็ search ที่ SG Car Choice นะครับ แล้วก็ดูว่าเขาไปจัด กิจกรรมกันที่ห้างไหน ก็ติดตามดูอีเวนต์เขาได้ครับ